ดูดี
คนอย่างเธอ
คงมีคนจีบมากมายจะให้มาสน
สั่งข้าวก่อน
คนอย่างฉัน
ไปกินข้าวมัน
มันคงฝัน
ไม่อร่อย
มา ของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง วายต้องโทษเธอทำไมนะถึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจ คนอย่างฉันมันคงฝัน มากมาย
พี่เมย์ครับ พี่เมย์เลี้ยงข้าวหน่อย <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวก็งอนอีกไม่ขอดีกว่า เดี๋ยวโดนงอนอีก พี่ลุงได้บอกไหมว่าไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวออมต้องถามเดี๋ยวออมต้องถามพี่นุกก่อนนะว่าให้หรือเปล่าเดี๋ยวแชทถามก่อน เอา ID เอา ID น้องน้องมาหน่อย เอา ID น้อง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 บีมมาหน่อย
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนไหนเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นนายอยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่า
พี่เขาไปกูจะอย่างวะ
ในคงบ่มีละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เราได้พบกันเนาะ หักอายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแนว
เขาอะจะไปจัดฟันแล้วนะทุกคน
ที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงแค่นี้
เขาจะไปจัดฟันเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้ฟันเหยินนะแต่คือแบบว่าใส่ไปงั้นแหละ
นี่ก็ได้คงสิอุ่นเนาะที่ว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากให้เจ้ามาเป็น
โอ้โห อย่างกะคือ ไม่รู้เป็นไรอ่ะทำไมคนมายืมเงินเยอะจังอ่ะ
ใจให้ฮักกันได้ขอน้องใจก่อนฉันอายกอดน้องพร้อมจะ
ไม่ คืออาทิตย์นี้คนยืม1 2 3 4 5คนเกิน
น้องคนนี้ยังบ่มี
ไม่ได้ใครหรอกไม่มี <laughs> มีอยู่แต่ว่าแบบ มีแต่ว่าเราต้องจ่าย ค่าบ้านแล้วก็แบบจ่ายค่าเซรั่ม
กอด ใจสิกอดไว้แบบนี้ทุกคืนฮักเธอบ่ได้กี่
ถ้า เป็นเดือนนี้เหรอเดือนนี้ไม่ว่างเดือนหน้าไม่ว่าง
ไอ้มีเหลือเอาไว้เพื่อแต่เจ้า
ถ้าเป็นเดือนถัดไปอ่ะหนูว่าง เดือนหน้าหนูมีแผนที่จะแบบว่า
ไอ้สิแทง คันในแพงคันในแพงไอ้สิว่าสิเป็นจังได
เดือนหน้าหนูมีแผนที่ พี่หวานสวัสดีค่ะ
มีเฮาสองคนตลอดไป ไอ้ฮัก
พี่หวานสวัสดีค่ะไปไหนมา
นายหอม
ไปไหนมาหลายวันเลยนะ
คันไอ้กอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักไอ้นั้นตลอด
แวะ เฉียวไปปิ้วอย่างกับจรวดเลยนะ <laughs> ทุกวันนี้นะ
ไม่อยากมาเคียงข้างกันอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเอามากอดกันคันนี้ฮักไอ้สิจะรู้
พี่หวานขอบคุณครับขอบคุณ 199 สวัสดีครับ
เพราะว่าเจ้าคือคนไอ้แยงและสิฮักแทนน้องลาคนงามคันหากเจ้า
ขอบคุณนะคะพี่หวาน
อยากมีไอ้มาเคียงข้างกายฉันนั้นมาอยู่กับไอ้เวลาเหงาใจเอามากอดกัน
เมื่อกี้ก็ผ่านมาขอบคุณไม่ทันเลยอ่ะ เออเรา PK เล่นได้ปะ
ใจคนอยู่เป็นร้อย ใจคนอยู่นับพัน
PK กับไง
ได้ที่จะรวมฉัน เธอดูดีนะแบบของเธอ
PK ได้ใช่ปะ
พอได้เจอฉันก็เพลอสั่น
เมื่อวานเผลอลบบิโก้ลบทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้ฉันไม่อยากจะตกหลุมรักเธอ เอาจริงแค่ได้มองก็แต่แล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของและไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนไม่อยากฉัน
เอ้า บีมไม่ไลฟ์แล้ว
ช่วยอยู่ให้ฉันมองไป
อ๋อพี่นึกว่าไลฟ์ไงพี่จะได้แบบ PK ด้วยไป
คนเดียวนี่ดีจะตายอยากมีใคร
PK ด้วยไป PK เล่นกับน้อง น้องบีม
ตายเธอ เธอน่ะบอกว่าใจเหงาฉันก็สบายใจ
อยู่คนเดียว
ด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกลให้เป็นของวันของใครต่อใครไป นานๆก็จะดีจนมีภาระเป็นที่รักของ
อะไร
พี่บีมลงเลยค่ะ
ทุกๆคนช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่ต้องหลงรั
เอ้าวันนี้พี่โอทำไมนอนเร็วจังฝันดีค่ะพี่โอ
ก yeah
เดี๋ยวเดือนหน้าไปเที่ยวกันนะครับ <laughs> มาเที่ยวระยองนะแวะมาหาออมได้นะคะพี่โอ
ยังจะมาทิ้งตัว จะมาทำให้ฉันไว้วัน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ oh baby yeah เอาจริงแค่ได้มองก็แต่แล้วตายอีกอะไม่มีเจ้าของก็ไม่ให้ใครจีบอะไม่อยากให้มีแฟนอะ
ออมนี่ พี่หมวย พี่หมวย
ฉันคงแย่ช่วยให้ฉันมองไปตลอด like this อยู่คนเดียวไม่ดีจะตายอย่าไปมีใครให้ตายเชื่อ
ไลฟ์ไม่เข้ามาดูนะ เดี๋ยวแชทมาข อเฟซสาวนะพี่หมวยนะ
แต่เธอน่ะบอกว่าใจเหงาฉันก็สบายใจ อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกลอยู่เป็นความ
แสดงว่ายังไม่ได้ล้างกุ้งใช่ไหม
ไม่ต้องล้างเหรอ
หวังของใครต่อใครไป
ไม่ต้องล้างดิ
เขาล้างมาแล้ว
นาน
ไม่น้ำเลี้ยงกุ้งเขาเสด็จกุ้งมาจากน้ำเลย
ๆลา
เอาเหรอ
อยู่จะเอาอะไร
ลาลา
ไปล้าง
ไม่รู้
ไม่น่าเลยกินข้าวกุ้ง
ลาลาลา ลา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  มาอยู่กับฉันก็ได้ไม่ต้องมีแฟนหรอกเอ้ยคงไม่คู่อะไรไม่ต้องไปแชร์หรอกเอ้ยอย่าดื้อได้ไหมจะไม่มีเชื่อแม่บอกเอ้ย
ไม่ให้
ไม่ต้องไปรักกับใครเพราะไม่ใช่แค่รอเอ้ยถึงไม่ใช่แฟนแต่จะไม่เหงาอย่างแน่นอนเอ้ยทำไมอย่างนั้นเอาฉันไปคุยแทนก่อนเอ้ยคนเดียวไม่ได้แล้วเธอไม่ต้องมีแฟนหรอกเอ้ยจะได้เปล่า
ไม่ให้เว้ย ก็ไม่รู้ลงไลฟ์ก็ไม่รู้จักมาเฝ้า
อยู่คนเดียวไม่ดีจะตายอย่าไปมีใครให้ตายเชื่อเหอะแต่เธอน่ะบอกว่าใจเหงาฉันก็สบายใจ
ทักมาหาเอาแต่เฟซสาวนะพี่หมวยนะ
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกลอยู่เป็นความหวังของใครต่อใครไปนานๆ ลาลาลา
อะไรนี่ไง
ลาลาลา ลาลาลา
เนี่ยเขารู้ทำ
พรุ่งนี้ไปแถวระยองเฮ้ยพี่
ลาลาลา
เขารู้นี่ไง
ลาลาลา
แต่เขายังไม่ให้เขาทำอยู่ก่อน
ลาลาลา
ไม่ต้องให้อย่าพึ่ง
จริงๆนะออม
เรารักแก
มันมีโควิดนะพี่โอ
เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอย
มาจริงเหรอ
take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
มาหาออมจริงเหรอ
จะอย่าได้กลัวเพราะฉันจะหนีไปมีใคร
ถ้ามาก็ต้องแบบว่า <coughs> ออมตื่นประมาณบ่าย 2อ่ะ
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
เขา stream เกม stream เกมแล้ว มาหาที่บ้านเลยเหรอ
ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่รักได้ยังไง
มาหาที่บ้านเปล่า ว่าแต่พี่โอมาจากจังหวัดไหนอะ
เธอจะเหงาแย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบไม่มีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใดสัญญาจะไม่จะฉันจะดูแลแกเพียงใดตอนไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตามจะกอดแกไว้ให้นานเท่านา
พี่โอมาจากจังหวัดไหน ออมอ้วนแน่ทำไมต้องมาตอนที่ออมอ้วนด้วย ยืมตัง500วาซ่าน
เรา
อยู่เป็นจุดศูนย์กลางรวมเป็นธนาคารหรืออะไรเนี่ยฮะ
รักแก เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
คิดว่ามีเงินมั้ง เออไม่ได้โพส ไม่ได้โพสอะไรแบบที่มีเงินเลยนะ
จะอย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
ทำไมทุกคนแบบคิดว่าออมมีเงินนะ ทั้งที่นั่งเล่นเกมเงินเดือนก็ออก
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
เงินเดือนก็ออก2 เดือน2 เดือน3 เดือนครั้ง
ใจคนเศร้าเมามีแกเข้ามาก็ยิ้มได้
ยังไงพี่นุกมาแล้ว
เมื่อก่อนอะไรก็ร้องไห้ตอนที่เธอสัญญาที่มันแน่นอนถ้าเกิดว่าเราได้เจอเธอก่อนให้เล่นพอและแกต้องยิ้มมาแกต้องยิ้มกว้างอย่าอ่อนแอที่รักเพราะยังมีครอบครัวเคียงข้างขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านพบกันบอกกับตัวเองเสมอคนเนี้ยรักเรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้
พี่อยู่สมุทรปราการไอ้ยพี่โอมีโควิดปะเนี่ย สมุทรปราการโควิดเยอะเลย ยิ้มได้ดีกำลังจน
คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
แล้ว พี่เมยยิ้มด้วยดีกำลังจนระวังจะพูดกับออมแล้วออมพูดย้อนกลับแล้วจะหนาวนะ
จะอย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
ออมพูดกลับจะหนาวนะ
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
อืม เวลาพูดอะไรอะคิดดีๆนะคะพี่เมย
จะอย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
พี่ไม่กลัวหรอก
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
น่าจะได้เจอแต่ชี่อะมาช่วงเนี้ย
ออมไม่ค่อยอยากเจอใครเลยออมอ้วนจริงๆอะพี่โอออมแบบว่า FC ขนาด FC แบบ มาหาออมยังแบบว่า มันอ้วนจริงๆอะอยากยืมมั่งอะ ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีล่ะ เชื่อปะ เขามีแหละเขามีแหละแต่ว่าเขามีจ่ายค่าบ้านพอจ่ายค่าบ้าน ค่ากินนิดๆหน่อย
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นฉันเลยเขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน
ๆจะเอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่ ไม่เป็นไรออมพร้อมก่อน
แต่ว่าเธอคงจะลืมละ
ถ้ามา
เดี๋ยวก่อนนะ
มั้ง
ถ้ามาก็เจอแต่ชี่อ่ะ
ถ้าได้คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่
ชี่ไม่ว่า
รอให้ผอมเมื่อไหร่จะได้เจอเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็ผอมเพราะว่าเดี๋ยวก็ลดแล้ว
ทำให้เธอสมหวังผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นฉันเลยเขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน
ว่าย้ายบ้านใหม่มันมีฟิตเนสแถวนั้นนะ เดี๋ยวจะ ไปออกกำลังกาย
แต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งถ้าได้คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังไม่รู้อะไรนำพาให้ฉันจะเพียงผู้ชายที่สวยสวยแต่เธอก็ยังมอง
แอปแอปมา
เดี๋ยวก็ผอมนะคะ
ไม่ธรรมดาหรอกนะ
ฮัลโหล
อยากเรียนทั้งสองแหละค่อยว่ากันนะคะพี่โอพี่โอมาทำอะไรมาเที่ยวเหรอ
ฉันดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนตึก
พี่โอมาเที่ยวเหรอ
มีดาวอยู่โลกฉันแต่ไม่นานคงจะ
บางคน
ค่อยว่ากันก็ได้
ชินเดินมาคนเดียวไม่มีแกงไม่มีทีมระเบิดที่กระจอกแต่สักวันเธอจะบินเธอเป็นใจมันอ่อนฉันไม่มีรถสปอร์ตแต่เธอก็ไม่คิดจะ
พรุ่งนี้ ถ้าออมแบบตื่นแล้วก็พร้อมนะแล้วว่าบางทีแบบว่า อะเวลากว่าจะอาบน้ำแต่ละทีแม่ง 2 ทุ่มมา
ใจไม่รู้ว่าวันไหนเธอจะ ไปถึงทางจะไม่ขาวมันกับหลอดไฟสัญญาว่า ชีวิตเธอจะรอหากไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดไป
<laughs> พูดแบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วจะลด ก็ว่า จะไม่ได้บอกว่าลดแล้วซะหน่อยก็บอกว่าว่าจะลดว่าจะลด
เป็นร้อยผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นฉันเขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดให้เป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งถ้าที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นฉันเลยเขียนความคิดลงในกระดาษ
ทำไมไม่ชอบนะคนมีพุงน่ารักจะตาย ไปเที่ยวด้วยมากับใครครับ มากับใครครับ อื่น ดาด
เธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งถ้าที่คิดไว้คง
ฉัน
ไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง แม้จะนานเท่าไหร่ใจจะไปหาแม้จะไกลเท่าไหร่ใจจะวิ่งหาแม้ว่าเธอจะมีใครใจ
มันตะโกนเรียกไอ้อ้วน
หาแม้ว่าฉันจะอดตาย
ชอบแบบหน้าเล็กๆอะ
ยอมเป็นสาวเหนือสู่เหนือลิบลิ้วลมเหนือพัดปลิวลอยลิ้วบนดอยที่เป็นหนุ่มน้อยยังคงเฝ้าคอยอยากจะเห็นดาวน้อยล่องลอยลงมามีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นฉันเขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งถ้าที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นฉันเลยเขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งถ้าที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง
เล็กพอยัง ไม่อยากรักก็ไม่ต้องรักหรอก ไม่อยากรักก็ไม่ต้องรักหรอก พี่ไม่ชอบคน เพลงอะไรไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย พี่นุกพี่นุกพี่นุก พี่นุกครับ
ชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไป
มีคนขอเฟซพี่นุกครับพี่นุกให้ไหม
อยู่ตรงนี้มองข้างข้างหั
มีคนขอเฟซพี่นุกอะ
วใจ
มีคนขอเฟซพี่นุกอะพี่นุกให้ไหม วันวันเก่าจะเพลอถึงเธอ
รู้ดีว่าได้แค่ฝันละเมอ
พี่นุกมีแฟนยัง
แต่มันยิ่งชัด
พี่นุกมีแฟนยัง
ชัดเจนขึ้นทุกวัน จิตใจมันล่องลอยอยากจะบอกว่าชอบเธอนะเธอเป็นไปได้ช่วย
พี่นุกมีแฟนยังครับ หันมามองตรงนี้ได้ไหมกลัวใครต่อใครจะมาเพลอ
พลาดไป
ที่รักสั่งอะไรมา
ถ้าไม่ได้เธอเป็นแฟนคงจะพลาดไป คงทนไม่ไหวถ้าใครได้เธอไปครอบเธอ
เอาไปเลยข้าวเหนียวกับอะไรของยูอ่ะเนี่ยเอามา
ทำใจละลาย อีกหน่อยมันคงต้องลาย ต้องโทษเธอ
นุกแฟนพี่เองเย้
ทำไมนะ จึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจ
แฟนออมหรือเปล่า
คนอย่างฉันมันคงฝัน
เวลา เวลาออมเอ็นดูใครนี่ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ
มากเกินไป ไม่ว่าจะเริ่มจากร้อยยังไงมันก็เริ่มจากคนไม่ว่าจะมากจะน้อยก็คุณดูดี ให้ดูดูคุณกี่ทีก็น่ารักจะเราจะกันแค่ไหนก็อยากให้คุณลองทักคงไม่อยากแย่งใช่ไหมก็อยากให้คุณลองรับ
พี่นุกมีแฟนนะครับ ถ้ายังเป็นแฟนกับผมไหมครับ
รักผมดู อย่ากลัวเลยเรื่องจะชู้นั้นมันไม่มีที่คุณมาทำให้ใจของผมละลายถ้าใจด้วยการเป็นแฟนไม่งั้นจะแค่ไปจนตายเปิดใจกันสักนิดก็ได้มาชิดมาข้างกายจะจุ่มผิดเธอเบาๆเข้ามาแต่ชื่อว่ารักคุณมากมายแต่เดี๋ยวก่อนมาผมก่อนว่าคุณ
เฮ้ย ไม่กินหมูยอ
ไม่กินเอาไว้นะเดี๋ยวเขากินให้
ยังได้ ไหน จะมีจะทำจะของและผมจะได้สนใจอย่าหลอกกันเพราะผมไม่ได้หลอกฝันต้องการแค่เพียงหัวใจสุดใจนั้นคิดยังไงก็บอกกัน
ไม่กิน ใครจะกินหมูยอเออ อยู่ว่าใครตัวใครจะมาฝากไป
คงพาไป ทำไมได้เธอเป็นแฟนมันคงจะพลาดไป
พี่นุกให้เปล่า
<laughs> พี่เมย์บอกไม่ต้องให้นุกแฟนพี่
คงทนไม่ไหวถ้าใครได้เธอไปครอบครอ
พี่แชทหาออมส่วนตัวได้เปล่าได้ค่ะพี่โอได้สิ
งทำใจละลา ยอีกหน่อยมันคงต้องไหว
แต่ว่า เฟซอะไรชื่อเฟซอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหเพิ่งเห็นว่าไม่ได้ตอบแชทมาเป็น 400-500 คนอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
ต้องโทษเธอ ทำไมนะ จึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมาย
หนูไม่รู้ว่ามันต้องกดไปตรงสแปมมาถึงจะเห็นไง
จะให้มาสนใจ คนอย่างฉันมันคงฝันมาเกินไปเธอมันทำใจละลา
ใจละลาย
ยอีกหน่อยมันคงต้อง
น่ารักมากเราพูดจริงนะชมทุกวันอะ
ไหว ต้องโทษเธอ
โชว์ของกินหิวเลย
ทำไมนะจึงดูดี
ชื่อนี้เลยออมโอเคค่ะพี่โอ
คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมาย
ทักมาทักมาน้องรอตอบ
จะให้มาสนใจ คนอย่างฉันมันคงฝันมาเกินไป คำว่าคอยลายหาว่าต้องอายจะว่าให้เจ้าอดตายแต่ว่าตอนนี้อายอยากที่บังอ่อนแต่ครอบครัวที่ฟังน้องนั่นยังบ่โอเคแต่ว่าอายคนนี้บ่ได้แม่นคนโลเลแต่อายคิดฮอดตั้งแต่เด็กแต่ว่าน้องฮู้บ่
นี่เปิด วาร์ปนิดเดียวเปิดวาร์ปนิดเดียวเปิดวาร์ปนิดเดียวเฟซพี่นุกเปิดวาร์ปนิดเดียว
พ่อแม่อายบอกว่ายังได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดูบ่เก่งอีหยังก็ได้และเพียงอยากให้เจ้าและเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่ออายพร้อมจัดและวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งและความหักสองเฮาได้มีแต่หาคำตอบจากเจ้าแต่แม่น้องบอกว่า
อีคนน่ารักของเขา พี่ออมต้องไปก่อนนะฝนตกโอเคครับบ๊ายบายครับ ฝันดีนะคะก็
อายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้
น้องพิมพ์นอนหลับฝันดีนะ ขอบคุณนะน้องพิมพ์
ย่านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่า
ต่อด้วย
อายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอายไปกะหัวอายมันจน
เฟซดู ไม่ให้เว้ยไม่ให้ ไม่ให้ อะไรอ่ะพี่เมย์อ่ะไม่ให้อ่ะอะไร
อีหลี โอ้โอ้โอ้
อยากได้ปะ
ไอ้ก็หูว่าไอ้มันจน ไอ้ฮักแท้บ่ต้องหน้า
เอามา 5,000 เดี๋ยวให้เลย
มน บ่ต้องยานว่าจะเสียใจเพียงแค่เขาเป็นไอ้จะบอกให้เจ้าและเป็นเหลือตน
เวลาคุยกับพี่เมย์อะมันต้องแบบเป็นเงินเป็นทองอะดิ
เจ้าในบ่ได้วน เสียใจไล่น้องหน้ามน ว่าแท้บ่มีโลเลแต่พ่อแม่ผมเจ้ายังบ่โอเคก็ยังรักไอ้อยากให้น้องแก้มแดงอธิบายให้พ่อแม่เจ้าฟังบ่หลายขณะไอ้มันจนแต่ว่าเจ้าน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่พอเกือบเจ้าคงบ่ได้ย่านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอก
ถ้าพี่นุกเหงาเดี๋ยว ให้ไปคุยกับพี่มุก ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ใครทั้งนั้นอะ เออเพราะว่าเดี๋ยว
อ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูพอเกือบอายไปกาหัวอายมันจน
ก็ เอา เป็นฟงเป็นแฟนกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแล้วก็หนีออมไปอีกไม่อยากให้เป็นแฟนกันนะ
อีหลี อ้ออ้ออ้อ คำคมผมอาจจะบ่เฉียบแต่ว่าบ่เทียบมันคือน้อยนา
อยากให้เป็นแฟนออมคนเดียวพอ
ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นา
เอาค่าแซลมอนมาก่อน
แต่พบกับอายแล้วให้มีน้ำตา
ถ้า
แกให้อยู่แล้วยื่นมาแล้วเลย
มีแต่อายจะพาไปให้มา
แกบอกว่า
หาสมองไปหาจับปลาอา
ถ้าให้อ่ะแกจะให้แซลมอน
อา อาอา
แกจะให้แซลมอนออม
อา อาจะมีเพียงเจ้าตลอดไป
แต่ออมไม่เอา
อาอาอาจะบอกให้ใครเจ้าเสียใจ
ไม่ให้ ไม่ให้
อาอาอาอยากให้พ่อแม่น้องนั้นเห็นใจ
นะพี่นุกเนาะไม่ให้หรอก
อาอาอาเพราะว่าผมนั้นโคตรใหญ่ พ่อแม่อายบอกว่ายังไงน้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดูบ่เก่งอีหยังก็ได้และเพียงอยากให้เจ้าและเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่ออายพร้อมจัดและวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งและพร้อมหักสองเฮาไอ้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
ค่าหอยด้วย ถ้าออมจะให้พี่นุกคุยอ่ะคุยกับพี่มุก
แต่แม่น้องบอก
คุยกับพี่มุกคนเดียวได้อยู่
อายบ่รวยบ่มีรถใหญ่
คุยเล่น
เจ้าคงบ่ได้ย่านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่า
เพราะ พี่ มุกจะรู้ทุกเรื่องราวอะไรเงี้ย
อายบ่รวยบ่มีรถหรูพบกับอายไปกาหัวอายมันจนอีหลี
ตามเนอะ
อ้ออ้อ
ตามออมเลยค่ะ
อ้อ
<laughs> คุยกับพี่ด้วยพี่น่ารักใจดี